ก็เวลาทำสมาธิพยายามดูจิตของเราที่ตั้งอาศัยอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ซึ่งพระองค์จัดว่าเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพื่อให้เห็น นะ ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา จิต จิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรา การจะเห็นว่ากายไม่ใช่ของเรา จิตไม่ใช่ของเรา ก็จะต้อง เข้าไปเห็น ถึงความดับ ของอารมณ์ต่างๆ ความดับเนี่ยมันจะมีได้เพราะความเสื่อม ความเสื่อมจะมีได้ก็เพราะว่าสิ่งนั้นมีการเกิดปรากฏขึ้นมาแล้ว นี่จึงเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้น เพราะเกิดมีเสื่อมจึงมี เพราะเสื่อมมีดับจึงมี เพราะดับมีอนัตตาจึงมี และเพราะสิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดที่เป็นอนัตตาสิ่งนั้น จึงไม่ใช่ของเรา เพราะตัวตนที่มันเกิดขึ้น เสื่อมไปหายไป เราเป็นผู้สังเกตเห็นมัน เราไม่ได้เป็นตัวมัน เราสังเกตสิ่งสิ่งนั้น ว่าเป็นของเกิดของดับ เป็นธรรมชาติที่มีตัวตนชั่วคราว คือมีความเป็นอนัตตา ผู้ที่เข้าไปสังเกต สิ่งที่เกิดที่ดับ ผู้นั้นไม่ได้เกิดดับไปด้วย พระองค์จึงบอกว่าถ้าเธอเห็นอย่างเนี้ย เมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูป เมื่อเวทนาดับเธอจะไม่ดับไปตามเวทนา เมื่อสัญญาดับเธอจะไม่ดับไปตามสัญญา เมื่อสังขารดับเธอจะไม่ดับไปตามสังขาร และเมื่อวิญญาณดับเธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณ จะเป็นผู้ที่รู้อยู่ซึ่งการเกิดดับ ของธรรมชาติทั้งหลาย แต่ผู้ที่รู้ที่เห็นนั้นน่ะไม่ได้เกิดดับไปด้วย พระองค์เปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหา ในเรือนน้อยๆคือเมื่อใดที่กุมารกุมารี ยังมี ความพอใจ มีความกำหนัด มีความเพลินมีความอยาก ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เขาย่อมเสียดายย่อมอาลัยเรือนน้อยๆเหล่านั้น แต่เมื่อใดที่ ความพอใจหมดไปแล้ว ความเพลินหมดไปความอยากหมดไป เมื่อเขาวางความพอใจในเรือนน้อยๆได้ เขาย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆ ด้วยมือและเท้าของเขา พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าพวกเธอทั้งหลายจงเรี่ยรายกระจัดกระจาย ขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหา คือนิพพาน ความเพลินหมดไปเมื่อใดความอยากหมดไปเมื่อใด นั่นคือความดับเย็น ตัวความเพลินตัวความอยากตัวความพอใจเปรียบเหมือนเครื่องร้อยรัด หรือที่พระองค์เรียกว่าสังโยชน์ เป็นเครื่องผูกเครื่องร้อยรัดให้ กุมารกุมารี <coughs> ยึดติด อยู่กับเรือนน้อยๆนะซึ่งเปรียบเหมือนขันธ์ห้า ดังนั้นวิธีที่เราจะ ปล่อยวางวิธีที่เราจะเห็นธรรมชาติทั้งหลายตามที่เป็นจริงด้วยปัญญาของเรา ก็คือการที่เราเนี่ยฝึกตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก หรือที่เรียกว่ากายคตาสติหรืออานาปานสติ นี่ก็เป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมด เวลาอกุศลเกิดขึ้นเนี่ยพระผู้มีพระภาค ทรงตรัสว่าเปรียบเหมือน หญ้าที่ติดไฟ ในป่า ถ้าเราเจอแล้วเราไม่รีบดับ ไฟก็จะลุกไหม้ป่าพินาศไป พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย บุรุษพึงวางคบหญ้าที่ติดไฟแล้ว ในป่าหญ้าแห้ง เขาจึงรีบดับ คบนั้นเสียด้วยมือและเท้า ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ สัตว์มีชีวิต ทั้งหลายบรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ไม่พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน รีบละ รีบบรรเทารีบทำให้หมด รีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญา ที่ก่อกวนอันบังเกิดขึ้นแล้ว เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความอึดอัด ไม่มีความคับแค้น ไม่มีความเร่าร้อนในปัจจุบัน เบื้องหน้า แต่ตายเพราะกายแตก พึงหวังสุคติได้ ตัวอกุศลทั้งหลายการพยาบาทเบียดเบียน เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคให้เราเนี่ยรีบละรีบบรรเทารีบดับ เพราะนั้นให้เรา ดับมันด้วยอานาปานสตินั่นเอง นะเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจเข้าออกของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นอารมณ์ นะ พระองค์ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลายสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุ ทิฏฐิบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุ วิตกบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุ ธาตุต่างๆเหล่านี้มันมีอยู่ ดังนั้นเป็นสิ่งที่จิตมโนวิญญาณเนี่ยเข้าไปรับรู้ที่เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งเข้าไปหาฉาก ทีนี้เราลองมาดู พระศาสดาของเราเนี่ย นะ พระองค์ดำรงอยู่ ในธรรมข้อใด นะซึ่งทำให้ พระองค์เนี่ย เป็นผู้ที่ มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก เป็นธรรมที่พระองค์เนี่ยอยู่มากอยู่เป็นประจำ สม่ำเสมอ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม เรื่องตถาคต ซึ่งใช้จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่สิบเก้า หน้าที่สามร้อยเก้าสิบเก้าถึงสี่ร้อยหนึ่ง หัวข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า เป็นเรื่องของวิหารธรรมคือธรรมเครื่องอยู่ ที่ทรงอยู่มากที่สุด ก่อนตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิใด สมาธินั้นภิกขุย่อมจะได้โดยไม่หนักใจ ได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบากเลย ภิกขุทั้งหลายความหวั่นไหวโยกโคลงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มาก ซึ่งสมาธิเหล่าไหนเล่า ภิกขุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งการเจริญกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติสมาธิ ภิกขุทั้งหลายเมื่อบุคคลเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิอยู่อย่างไรเล่า ความหวั่นไหวโยกโคลงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ ไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ภิกขุนั้น มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ว่าเราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราจักเป็นผู้ทำกายสังขาร ให้สงบระงับหายใจเข้า ว่าเราจักเป็นผู้ทำกายสังขารให้สงบระงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจักเป็นผู้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ว่าเราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจะเป็นผู้ทำจิตตสังขาร ให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราจะเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราจะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราจะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจะเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์หายใจเข้า เราจะเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราจะเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า เราจะเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจะจักเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า เราจะเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจะเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงหายใจเข้า จักเป็นผู้มองเห็นซึ่งความไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจะเป็นผู้เห็นความจางคลายหายใจเข้า เราจะเป็นผู้เห็นความจางคลายหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราจะเป็นผู้เห็นความดับไม่เหลือ หายใจเข้า เราจะเป็นผู้มองเห็นความดับไม่เหลือหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราจะเป็นผู้มองเห็นซึ่งความสลัดคืนหายใจเข้า เราจะเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนหายใจออก ภิกขุทั้งหลายเมื่อบุคคลทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ อยู่อย่างนี้แล ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายหรือความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายแม้เราเองก็เหมือนกันในกาลก่อนแต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรม คืออานาปานสตินี้เป็นส่วนมาก เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก กายก็ไม่ลำบากตาก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่ากายของเราก็ไม่พึงลำบากตาของเราก็ไม่พึงลำบาก และจิตของเราก็จงหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานดังนี้แล้ว ภิกขุนั้น จงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้แหละให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่าความครุ่นคิดอันเกี่ยวข้องไปทางเหย้าเรือนของเรา จงหายไปอย่างหมดสิ้น ดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี นะ เห็นไหมอานิสงส์อานาปานสติเนี่ยนะหลุดพ้นจากอาสวะ นะ กายไม่ลำบากด้วย ตาของเรานะไม่ลำบาก นะความคิดอันไปในทางเหย้าเรือนก็จะหายไป พระองค์บอกอีกว่าความรู้สึกในเรื่องของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลเนี่ย เราก็จะวางได้ นะ สามารถวางอุเบกขาในสิ่งทั้งที่ปฏิกูลและไม่ปฏิกูล ด้วยอานาปานสติสมาธิ ดังนั้นอันนี้ก็เป็น วิหารธรรมที่พระผู้มีพระภาคของเราเนี่ยทรงอยู่มาก ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้และหลังตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ยังใช้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ ในทุกๆครั้งที่จำพรรษาการ ดังนั้นพวกเราถ้าต้องการเดินตามรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาคก็ให้เจริญอานาปานสติ ให้มาก กระทำให้มากกระทำให้เป็นญาณดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆ เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี นะ